เอาละค่ะมาคุยกันต่อกับรายการ NEWS HOUR นะคะก็มาคุยกันถึงเรื่องของคณะกรรมการ แก้ไขปัญหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่ากำหนดอันนี้ชื่อจริงเต็มๆเขาชื่อสั้นๆคือคณะกรรมการหวยแพงอันนี้คือท่านนายกเพิ่งตั้งมาไม่นานนี้เองนะคะแล้วก็คนที่เป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้คือนายอนุชานาคาสาย ซึ่งวันนี้ ทางคุณอนุชาค่ะก็ มีการให้สัมภาษณ์ก่อนจะเข้าประชุมนี่เป็นนัดแรกนะคะในการประชุมของบอร์ดนี้นะคะ บอกว่า คณะกรรมการ ชุดนี้นะตั้งขึ้นมาเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะยาวแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีกนะคะแล้วก็ บอกว่า ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ก็เคยแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลมาแล้วระดับหนึ่งมาในปัจจุบันหาก เหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นอีกนายกจึงเป็นห่วงและก็กังวลจึงตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา นักข่าวเลยถามบอกว่าปัจจัยหลักของการ ไม่สามารถแก้ปัญหาหวยแพงได้เป็นเพราะมีผู้มีอิทธิพลใช่หรือเปล่า คุณอนุชาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีอิทธิพลแต่ผู้มีอิทธิพลก็มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นส่วนหนึ่งในการรวบรวมสลากที่อยู่กับผู้ค้ารายย่อยหรือโควต้าจากส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปหาประโยชน์ นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการ แล้วก็ขณะเดียวกันพอหลังจากที่ประชุมเสร็จเนี่ยคุณอนุชาก็ออกมาพูดถึงผลมติประชุม ประเด็นหนึ่งก็คือ บอกว่าได้เสนอให้ปรับปรุงกฎหมายควบคุมการค้าสลากเกินราคาโดยพบว่ากฎหมายปัจจุบันที่บังคับใช้คือล้าสมัย ก็คือใช้พรบสำนักงานสลากใช้ตั้งแต่ปี 2517 แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยที่ระบุรายละเอียดบทลงโทษผู้จำหน่ายสลากเกินราคาไม่เกิน 10,000 บาท แล้วก็บทลงโทษผู้จำหน่ายสลากในสถานศึกษาแล้วก็จำหน่ายให้กับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์อันนี้คือปัญหาอยู่ที่กฎหมายส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งนี่คือไฮไลท์ที่เราจะคุยกันก็คือว่าที่ประชุมมีมติให้ตั้งนายเสกสกลค่ะอัฏฐาวงศ์ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดคุณเสกสกลเป็นรองประธานคณะกรรมการชุดนี้ค่ะ ที่ประชุมวันนี้ให้คุณเสกสกล เป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจในการ ติดตามผู้ค้าสลากเกินราคา ก็คือ เรียกภาษาชาวบ้านก็คือ รายใหญ่อะ มาเฟียหวยแพงทั้งหลายอะ ตั้ง พี่เสกสกลไปเลยค่ะดร.เสกสกล เชิญค่ะไปจัดการ
คุ้มจริงๆบอกงั้นนี่สมชื่อแรมโบ้จริงนะ
แรมโบ้ลุย
โอ้โหนี่ คุณแรมโบ้ไปทำเขาเกลียดขนาดนี้
ค่ะ
ให้กรรมการเกลียดขนาดนี้เลยมีศัตรูไป
นี่ ให้เกียรติใช่ไหม
เกลียดขนาดนี้เลยฮะ
ให้เกียรติให้เกียรติ
มีคนเกลียดขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยแต่ไม่แน่นะ
เอ้ยเขาทำได้ขึ้นมา
ไม่ใช่นี่คือโอกาสแล้วหรือเปล่า ได้เผชิญหน้ากับผู้กองธรรมนัสไง
โอ้โห
มันจะรอดไหมเนี่ย
รุ่นเดียวกันไหมเนี่ย
<laughs> จะรอดไหมเนี่ยนะ <laughs> อาศัยตัวเล็กไอ้รอดไปรอดมาได้เป็นไปได้นะ แต่ก็ดีแล้วล่ะ
ยังไงอะ
คือในเมื่อคุณห้าวสักขนาดนี้นะ
เออ
แสดงศักยภาพมาเห็นตลอดแล้วว่าชนไม่กลัวใครนะก็เหมาะสำหรับงานนี้โดยเฉพาะผมชื่นชมยินดีด้วย
เออ เออ
ขอให้ประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะ ไหนต้องไปเจอกับ ชาววังสะพุงแล้วนะไหนเจอห้าเสืออีกต่างหาก โอ้โหไม่ธรรมดา
โอ้ ย
แรมโบ้ ลุยห้าเสือหวยไงนะ ยี่ปัวนะ
เออ
แรมโบ้ลุยห้ายี่ปัวห้าเสือ นอนกินยี่ปัว ดูไม่จืดจริง
อืม ดูไม่เจอนะ จะพลิกโอกาสเป็นวิกฤตหรือจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสดี
งานนี้ถ้าไม่รวยก็ล่มงานนี้ไม่รวยก็ไม่รวยก็รอดยากอ่ะสองอย่าง
ฮะ โอ้ จะว่าไปคือพี่โสจำตอนก่อนหน้านี้ก่อนปีใหม่อะค่ะที่ สำนักงานสลากอะเขาบอกว่าผู้ค้าสลากที่เคยลงทะเบียนไว้อยู่แล้ว ก็จะเลิกหมดเลยแล้วก็ให้มาลงทะเบียนกันแล้วเดี๋ยวเขาจะกรองคุณสมบัติ แล้วก็เหมือนกับ
ใช่
อาจจะไม่หลุดไปไม่ได้อะไรเงี้ย
มีคนใหญ่ไปเป็นมีคนใหญ่ไปเยอะไง
แล้วคนลงไปจนถึงตอนนี้มันก่อนเห็นตัวเลขพี่โส800,000 กว่าคนนะลงทะเบียนจะอยากจะขายหวยอะ
ใช่ใช่
แต่เอาเป็นว่าคนที่เป็นแบบผู้ค้าเดิมๆอยู่อะตอนนั้นเนี่ยที่มีข่าวบอกว่าต้องลงทะเบียนใหม่แล้วแบบจะดูคุณสมบัติกันแล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
อย่าว่าไปนะคือเคลื่อนไหวทั่ว ประเทศได้เลยอะ
ใช่
คือภาพนี่คือออกมาไปหน้าศาลากลางจังหวัดนู่นนี้แต่ละจังหวัดเขาจะมีไง
ลุงมีโต๊ะให้ก็ได้
เนี่ย
เพราะคนเรามันหน้ามืดขึ้นมาแล้วผลประโยชน์ต้องสูญเสียนะ เพราะเหตุนี้เองเขาถึงไม่ทำหวยออนไลน์ไม่ได้ไงลอตเตอรี่ออนไลน์ไม่ได้ไง ทำแบบลอตโต้ไม่ได้ไงเพราะว่าคนเหล่านี้คนไม่รู้กี่แสนคนนะที่หากินอยู่กับหวยเนี่ย ต้องหมดโอกาสที่ทำหากินเลยอ่ะ คุณไปซื้ออย่างลอตโต้ซื้อในอเมริกาใช่ไหม
ค่ะ
คุณเขียนเบอร์ไปเลยเอาเบอร์อะไรเขียนไปใช่ไหมแต่ว่า
มันไหนก็ได้ตู้ไหนก็ซื้อไป
ราคาเท่านี้ไม่มีการเกินราคาเด็ดขาดเท่านี้
อืม เออ ซื้อปุ๊บก็
ปริ้นออกมาเลยปริ้นมาเลยรู้เลยปริ้นมาเลยแล้วก็
รู้เลย อืม
รอวันแจ็คพอตแตก
อืมค่ะ
จะไม่มีหนทางที่ทำมาห้าเสือก็อยู่ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวไปคุยไปตั้งร้านสะดวกซื้อแล้วก็ ขายลอตโต้อย่างเดียว
อืม
แล้วกินเปอร์เซ็นต์เอา
อืม
จากยอดขาย
ค่ะ
อันนั้นได้
อืมแต่ว่าผู้ค้า เนี่ยที่เขาลงทะเบียนเอากันไว้ที่บอกว่าโอ้โหออกมากันแบบหลายจังหวัดเลยอะตอนนั้นอะว่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย จนกระทั่งสำนักงานสลากเขาต้องอธิบายอีกทีหนึ่งว่าลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวเขาดูคุณสมบัติคือถ้ามีแผงเป็นคนขายจริงๆมีแผงขายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงก็ได
แล้วไม้หนีบอ่ะไม้หนีบก็มีนี่พวกไม้หนีบอ่ะ
้เหมือนเดิม ก็พวกนั้นคือถ้าเกิดไม่ใช่ว่าเป็น <laughs> คือบางคนเขาไม่ได้ไปตั้งแผงขายแล้วนะพี่โส
อ่า
ก็คือมันมีการรวม รวบรวมไปอะรวบรวมไปแล้วก็ไปขายแพงขายแพงขายแพง
ไม้หนีบมีสามเพศหนึ่งจักรยานสองนั่งสามเดิน
เออ ใช่
นะ
อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเขาถึงต้องออกมาที่แบบถ้าเกิดเป็นคนขายตัวจริงมีร้านมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายที่80เนี่ยโอเคยังไงก็ได้แต่ว่าก็ให้พิสูจน์อะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าภาพคือมันเกิดแรงแบบกระเพื่อมจริงๆเพราะฉะนั้น <laughs> ส่งพี่เสกสกลไปนี่แหละ
ก็ถามว่าถ้าว่าคุณขายในราคาปกตินะ
ค่ะ
รับมาเนี่ยจากกองสลากอะ
ค่ะ
แล้วคุณขายในราคา80 บาท มันอยู่ที่ว่าคุณรับมาเท่าไหร่72 บาทหรือ70ที่เท่าไหร่
จริงๆอ่ะตามหลักก็คือ72บาทมั้ง72บาทหรือ70บาท50ไม่แน่ใจประมาณเนี้ยพี่โส
ได้ใบละ8 บาท7 บาทได้ไป7 บาท8
ก็
บาทเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แต่คุณแต่รับมานะคนที่รับมาคือยี่ปั๊วนี่ หรือว่าต้องมารายได้จากพวกนี้อีกต่างหากแล้วรู้ได้ไงว่าถ้าคนพวกนี้เขารับมาได้สมมุตินะเขาไม่ผ่องต่อไปอีกอ่ะ
ก็ไปผ่องอยู่แล้วพี่โส
ใช่ไหมเขาไม่ขายเองเนี่ยไม่ยืนขายเองทำไมเขาต้องผ่องต่ออีกใช่ไหม
ไม่ เขาก็ผ่องไปผ่องผ่ายไปกี่ชั้นกี่ชั้นก็ผ่านไป
ก็เปิงไป72 บาทก็กลายเป็นกลัวจะว่า72ปุ๊บ80เลยไง คนที่รับถัดมาคือ80ไปขายเป็น85 85ก็ต่อไปอีก90
อืม ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้
<laughs> ก็มีคนขายคนหนึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์อุ้ยจะมาขาย80ได้ไงรับมาก็80กว่าแล้ว
นะแต่มีนะมีขาย80
<laughs> อย่างเงี้ย
บาทเนี่ยมี
อืม
ในวัดบางแห่งมีนะ
ค่ะ
วัดตีทศเทพก็มีขาย80 บาทมี
มียังมีแต่เราแบบนานๆเจอทีใช่ไหมคะ
ใช่วัดนู่นวัดที่ วัดที่พิษณุโลกอ่ะวัดนางพญาตอนนั้นน่ะมีหน้าวัดนางพญาเขามีซุ้มขาย80
ค่ะ
บาทหมดอ่ะ
ค่ะ เนี่ย อ่ะก็ ให้ตอนนี้ก็ต้องให้นี่ค่ะดรเสกสกล
ดีแล้วดีแล้วขอ
ไป
คราวนี้จะได้แสดงบทแรมโบ้ทีนะย่าโมจะเอาอยู่เปล่าไม่ไหวย่าโมจะช่วยได้เปล่าไม่รู้นะก็ต้อง <laughs> ไปขอให้ย่าโมช่วยหน่อยนะย่าโมต้องรำดาบมาสู้แล้วอย่างนี้
ไอ้นี่ตำแหน่งล่าสุดหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ
โอ้
เอาผิดผู้ค้ารายใหญ่ฝากกฎหมายเรื่องหวยแพง
ไม่รวยกันเละงานนี้
อืมนะ <laughs> อ่ะโอเคเรื่อง สลากนะคะก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ